สวัสดีทุกท่านค่ะ อาจารย์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในรายวิชาการบริหารการผลิตและการดำเนินงาน วันนี้เป็นบทที่ 3 หรือ EP 3 ตอนที่ 4 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นตอนจบของบทนี้สำหรับรายละเอียด นักศึกษาสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ในอีบุ๊กซึ่งอาจารย์ได้แนบลิงก์ไว้ต้นคลิปแล้วล่ะค่ะ นักศึกษาสามารถกดเชื่อมลิงก์และเปิดอีบุ๊กประกอบการชมวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาได้นะคะสำหรับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราจะมาศึกษาการวางผังโรงงานแบบเบื้องต้นและแบบละเอียดมากยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านแชร์สกรีนและติดตามอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนต่อของตอนนี้นะคะ คือตอนที่ 4 จะเริ่มต้นด้วยการวางผังโรงงานเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ผู้บริหารโรงงานจะวางผังโรงงาน จากการสร้างโรงงานใหม่ หรือวางผังโรงงานอาคารที่สร้างไว้แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการขยายโรงงาน นักบริหารการผลิตและการดำเนินงาน จะเลือกวิธีการปฏิบัตินะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และประเด็นปัญหาในแต่ละกรณีเราเริ่มต้นด้วยหัวข้อ 3.5 คือขั้นตอนการวางผังสถานประกอบการเบื้องต้นนะคะ นักวิชาการหลายท่านได้กล่าวถึงการออกแบบการวางผังโรงงาน เบื้องต้นจะต้องพิจารณาถึงการขนย้ายวัสดุ และพื้นที่บริเวณทั้งภายในและภายนอกโรงงานอุตสาหกรรมสำหรับบริเวณภายนอกจะต้องกำหนดบริเวณที่ตั้งของโรงงาน สนามหญ้า ถนน ที่จอดรถ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ โกดังเก็บของ และหน่วยบริการอื่นๆ ตลอดจนหน่วยขนของ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าการไหลเวียนของชิ้นงานเป็นอย่างไร ซึ่งจะต้องมีข้อพิจารณาดังต่อไปนี้ค่ะ การขนย้ายวัสดุในการวางผังควรออกแบบ ไว้ว่าจะให้มีการขนย้ายวัสดุนะคะ เป็นอย่างสะดวกที่สุด และการขนย้ายวัสดุที่ดีนั้น จะต้องให้เป็นเส้นทางตรง สายการผลิตไม่ย้อนเส้นทางเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นี่คือภาพของการใช้เครื่องจักรช่วยในการเคลื่อนย้ายขนส่งวัตถุดิบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลักษณะของเครื่องมือเครื่องจักรที่นำมาใช้ในการขนย้ายก็จะมีหลายอย่างคือ การขนย้ายวัสดุเป็นหน่วยนะคะ เป็นการขนย้ายวัสดุเป็นหน่วยหรือเป็นชุดสำหรับเส้นทางขนย้ายเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ หรือเส้นทางการขนย้ายมีขนาดกว้างใหญ่พอ เครื่องมือที่นิยมใช้ขนย้ายวัสดุแบบหน่วยก็คือรถยก การขนย้ายวัสดุโดยใช้รถยกนั้นก็จะเป็นการขนย้ายที่ไม่ไกลจนเกินไป เช่น อาจขนย้ายวัสดุจากโรงงานเก็บไปยังแผนกต่างๆภายในโรงงานนะคะการขนย้ายโดยใช้สายพานลำเลียง การขนย้ายวัสดุโดยใช้สายพานลำเลียงนั้น จะเป็นการขนย้ายชนิดหนึ่งที่นิยมกันมาก เนื่องจากสามารถขนย้ายได้มาก และขนย้ายวัสดุได้เกือบตลอดเวลา นี่คือตัวอย่างของรูปสายพานการลำเลียงนะคะ ในโรงงานอุตสาหกรรมที่อาจารย์นำมาเป็นตัวอย่างให้เห็น เนื่องจากว่า ในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบันทึกภาพ ในการเยี่ยมชมโรงงานได้ ก็จะอาศัยจากเว็บไซต์เหล่านี้ช่วยทำให้เราได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนย้ายแบบแขวนนะคะ เป็นลักษณะของการขนย้ายวัสดุวิธีหนึ่งที่ใช้วิธีการขนย้ายวัสดุแบบธรรมดาทำได้ไม่สะดวก เนื่องจากพื้นที่ฝ่ายโรงงานไม่เพียงพอ หรือวัสดุที่ขนย้ายมีขนาดใหญ่ จะเป็นการลำบากมากหรือทำไม่ได้ หากจะใช้วิธีการขนย้ายธรรมดา จึงจะต้องใช้วิธีขนย้ายวัสดุแบบแขวนยังไงล่ะคะ นี่คือปั้นจั่นแบบแขวนที่นำมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ การกำหนดพื้นที่ในโรงงานนะคะ ภายในโรงงานเนี่ยเราจะกำหนดพื้นที่ในหน่วยการผลิตแต่ละหน่วยนะคะ จะต้องพิจารณาถึงพื้นที่สำหรับการติดตั้งเครื่องจักรจำนวนเครื่องจักร ทางเดิน หน่วยซ่อมบำรุง หน่วยบริการที่เก็บวัตถุดิบ สินค้าระหว่างการดำเนินการผลิต และสินค้าสำเร็จรูปแล้ว รวมทั้งพื้นที่สำหรับการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ และการแสดงพื้นที่แต่ละหน่วยควรเว้นช่องว่างเอาไว้ตามภาพค่ะ การทำงานที่เห็นในภาพก็จะเป็นการเว้นช่องทางเดินนะคะ เพื่อที่จะให้มีความสะดวกและเป็นไปถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูการกำหนดพื้นที่ทางเดินนะคะ ทางเดินในโรงงานเนี่ยก็มีความสำคัญเนื่องจากพนักงานระดับปฏิบัติจะใช้ทางเดินเป็นเส้นทางการขนส่งวัสดุ การจัดทางเดินมีผลต่อประสิทธิภาพของโรงงานค่ะ เพราะการจัดพื้นทางเดินจะมีผลต่อ เวลาในการขนย้ายวัสดุ ชั่วโมงการใช้งานของเครื่องขนย้ายวัสดุ ตลอดจนอายุของการปฏิบัติงานและความปลอดภัยต่างๆด้วยนะคะ คราวนี้เรามาศึกษาการวางผังสถานประกอบการโดยละเอียดกันบ้าง มีวิธีใดบ้างมาดูกันค่ะ วิธีการวาดรูปหรือเขียนแบบแปลนโรงงานนะคะ รูปวาดหรือเขียนแบบแปลนโรงงานเหมาะที่จะนำมาใช้กับการวางผังโรงงานแบบจัดตามกระบวนการผลิตหรือ process layout ซึ่งเราได้เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วใน EP 3 ตอน 1 นะคะ ตอน 2 นะคะ ซึ่งในการผลิตแบบนี้มักจะต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมือจำนวนมาก และบริเวณที่ผลิตจะต้องมีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอ การวางผังโรงงานโดยวิธีการวาดรูป หรือเขียนแบบแปลนโรงงานซึ่งจะใช้ได้ดีกับการกำหนดพื้นที่สำหรับวิธีการวางผังโรงงานโดยวิธีวาดรูปนั้นเริ่มแรกผู้วางผังจะต้องจัดเตรียมผังซึ่งวาด ตามมาตราส่วนและกำหนดว่าจะวางเครื่องจักรใดๆบริเวณใดจนครบทุกเครื่องในแผนกค่ะ นี่คือตัวอย่างของแบบแปลนสถานประกอบการแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะทำให้นักศึกษาเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คราวนี้มาดูวิธีการสร้างแผนภาพจำลองสำหรับวิธีการสร้างแผนภาพจำลอง ผู้สร้างแผนภาพจำลอง ตัดแผ่นกระดาษแข็งที่สามารถมองเห็นชัดเจน สีของเครื่องจักรแต่ละเครื่องควรจะเป็นการคละสี ให้นำมาตัดแล้วนำมาวางบนแผ่นกระดาษแข็งที่เป็นพื้นโรงงาน ซึ่งถูกย่อมาตราส่วนให้เล็กลง หลังจากนั้นจะเป็นการหาตำแหน่งและระยะห่างของเครื่องจักร ก็จะได้วัดตามแผนภาพจำลองได้เลย และย่อมาตราส่วนไว้แล้ว วิธีสร้างหุ่นจำลองหรือโมเดลสำหรับการวางผังภายในโรงงานของสถานประกอบการ ระดับอุตสาหกรรมที่นิยม ใช้วิธีสร้างหุ่นจำลองหรือว่าโมเดลในการวางแผนผังโรงงาน เพราะว่าสะดวกในการเคลื่อนย้ายรูปหุ่นจำลองเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ เมื่อต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผังโรงงานใหม่ หุ่นจำลองก็ทำได้นะคะ อาจจะทำเป็นสีต่างกันหรือเป็นพื้นสีเดียวกันก็ได้ค่ะ นี่คือตัวอย่างภาพ โรงงานอุตสาหกรรมโดยการย่อและใช้หุ่นจำลอง ซึ่งจะทำให้การวางระบบผังงาน แล้วก็การตัดสินใจต่างๆของผู้บริหารนั้นเป็นไปได้ง่ายขึ้นและมองเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น แน่นอนที่สุดค่ะ ก่อนที่จะจบบทนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้เรียนรู้และก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น ภาพใดที่เราไม่สามารถเห็นในโรงงาน อาจารย์ก็ใช้ความพยายามในการสืบค้นมานำเสนอให้ และขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งในปัจจัย 10 ประการในการวางผังโรงงานให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ ช่องทางคล่องตัวสูงสุด จุดประสานงานดี มีเนื้อที่คุ้มค่ากับการใช้งาน มองผ่านได้มากที่สุด จุดเข้าถึงทำได้ง่าย หยิบจับสบาย เพราะระยะทางสั้น สำหรับการเคลื่อนย้ายนั้น ต้องน้อยที่สุด หยุดไตร่ตรองเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผสมผสานการรักษาความปลอดภัย และใส่ใจการเคลื่อนย้ายวัตถุทางเดียว สำหรับ EP 3 ตอนที่ 4 ก็เป็นตอนจบของบทนี้ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์ตามสมควร สำหรับคลิปวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ